โหวตไล่ลุง
ครับ
ลุงวีกับลุงช้างครับ
ก็ต้องบอกว่า
เหลือลุงโอไว้หนึ่งคน
ปรากฏการณ์นี้ที่เราเห็นนะครับหนึ่งเพื่อไทยไม่แลนสไลด์แน่
ครับ
นะครับเพื่อไทยไม่แลนสไลด์แน่สองก้าวไกลได้มากกว่าที่คนปรามาส
อืม
เพราะปรากฏการณ์ของสองลุงนี้ช่วยก้าวไกลด้วยใช่ไหม
ต้องบอกว่าการโหวตไล่ลุงเนี่ยถ้าถามว่าพรรคไหนมีหลายพรรคที่พูดถึง
ครับ ครับ
มีก้าวไกล
อ่า
มีเพื่อไทยไทยสร้างไทย
อ่า
สามพรรคเนี้ที่พูดถึงชัดเจนมากสุดอาจจะ
ครับ แต่พรรคแรก
แต่พรรคที่พูดแล้วก็คนจำแล้วก็ชัดที่สุดในแง่ของ branding
ครับ
ก็คือก้าวไกล
ครับ
ไม่มีลุงไม่มีเราไม่มีเราไม่มีลุงเพราะชัดเจน
มีเราไม่มีลุง
ถูกต้อง
มีลุงไม่มีเรา
ถูกต้อง
อันนี้คือคำพูดของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ประกาศจุดยืนเป็นพรรคแรก
และแน่นอนครับอย่างที่บอกพอโหวตไล่ลุงปั๊บสิ่งที่เห็นตอนนี้คือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากหลังจากที่เห็นคะแนนออกมาของโดยเฉพาะของก้าวไกลครับพี่โอ
ครับชัดเจน ครับ
เป็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนภาพอยู่เรื่องหนึ่งครับคุณพิธาพูดถูกครับ
อืม
เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธและดูหมิ่นเด็กรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามาสู่ในมิติทางการเมืองและวิธีคิดเขาได้
ครับ อืม
กรณีของพรรคก้าวไกลเป็นภาพสะท้อนแบบนั้นครับจากคนรุ่นใหม่เข้าไปคนรุ่นกลางและปาลากเข้าไปในคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง
ผลออกมาแบบนี้พี่โอพี่วี
เจนที่สุด
ครับ
ปิดฉากสองลุงหรือยัง
ปิดฉากแน่นอนครับ
ต้องต้องเรียกว่าปิดฉากได้เลยครับเพราะตอนนี้คะแนนตอนนี้แม้จะนับได้
ครับ ครับ อืม
สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่สัญญาณแบบนี้คล้ายๆ
ครับ
exit poll ก็คือว่าโอกาสที่สองลุงรวมกันเนี่ยไม่ถึงเจ็ดสิบ
ครับ ไม่ถึง
เพราะฉะนั้นพรรคใดพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและคิดจะเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ย
เจ็ดสิบบวกลบเนี่ยฮะ ครับ
อย่าคิดคิดยาก
มันฝ่า มันฝ่ากระแสของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่พี่วีว่าไม่ได้แล้วเพราะถ้าดูนะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยนะครับก็น่าจะกินสัดส่วนไปหกสิบห้าถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะต้องบอกว่าทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเขาไม่เอาฝั่งนี้อยู่แล้ว
ครับ ไม่เอา
นะฮะเพราะเพราะลำบากที่ฝั่งนี้จะรวมแล้วก็เป็นจัดตั้งรัฐบาล
นะ นี่คะแนนนั่นนะแต่ว่าคะแนนที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เกือบเกือบร้อยห้าสิบแล้ว
ครับ
ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นับนะฮะ
ครับ
ก้าวไกลนะครับรวมปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็ร้อยยี่สิบกว่าเกือบเกือบร้อยสามสิบแล้วนะฮะ
ร้อยยี่สิบกว่าเข้าไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้คือสสเขตนี่เราเราคิดได้ง่ายนะเฉพาะสสเขตเราสองฝั่งเดิมสมมติว่า
ครับ ครับ
เขาไม่เปลี่ยนขั้วเลยนะ
อืม
ไม่เปลี่ยนขั้วเลยไอ้นี้ยังไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์แล้วนับมาได้
ครับ ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
แต่นี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วขั้วนี้เปลี่ยนแล้วขั้วนี้เปลี่ยนแล้ว
เออใช่ อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะฮะ
คือมันไม่ได้ไงมันไม่ได้อยู่แล้ว
นะ ครับเพราะว่าที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยที่บอกว่าแม้ว่าเคยเป็นรัฐบาลแต่เขาไปแตะมือกันก่อนเลือกตั้งแล้ว
อันนี้อยู่ตรงนี้จัดตรงจัดตรงนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ ถูกต้องแล้ว
จัดตรงนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
ตัวเลขในเรื่องจำนวนสส
อืม
เป็นจำเป็นเรื่องหนึ่งที่สะท้อนว่าคนน่ะต้องการอะไร
ครับ
ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งคือการที่ประชาชนเนี่ยไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์ครับ
ครับ
เลือกปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าเลือกพรรค
อืม
มันเป็นตัวบ่งบอกอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือเจตนารมณ์ของประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่เขาต้องการอะไรครับ
ครับ อ่า
แน่นอนเขาบอกตอนนี้ตัวเลขว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกอย่างเป็นทางการ
อืม แต่น่าจะมากกว่าครั้งก่อนๆครับ
นะแต่มีจากดูกระแสเนี่ย
อืม
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ห้าสิบสองจุดสองแปด ล้านคนเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
แนวโน้มก็บอกว่าโอกาสที่จะชนะปีหกสองมีมากนะฮะ
ครับ
ก็คือเกิน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เพราะถ้าดูการตื่นตัวนะฮะซึ่งตัวเลขเนี่ยกกตยังไม่ประกาศใช่ไหม
อ่า ครับ
ที่ว่าผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะ
ยังไม่ประกาศ
แต่ถึงแต่ถึงเวลานี้นะการนับคะแนนกกตและประกาศ
อ่า
ครับ
อะไรต่างเนี่ยเขาบอกว่าช้าผิดปกติ
อ่ะ ช้าผิด
อ่า
อ่าแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะตอนแรกตั้งแต่ตั้งแต่โน่นน่ะทุ่มหนึ่งจนถึงเกือบสามทุ่มเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ
ครับอืม ครับ
มันติดท่อตรงไหนไม่รู้
อ่ะ เนี่ยตอนนี้
และ
กกตเริ่มทำงานแล้วเขตเขตเห็นไหมเพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
อ่า
นี่คะแนนละ
ก้าวไกลเก้าสิบสี่นะฮะภูมิใจไทยหกสิบสี่พลัง
อืม
ครับ
อ่า
ประชารัฐสามสิบเจ็ดนะฮะ
ครับ
เขตมันเริ่มอัปเดตขึ้นมาและเห็นแนวโน้มไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ว่า ฝั่งสองลุงจบแล้ว
ครับ
บางเขตบางจังหวัดเขานับจบกันแล้วเขารู้กันแล้วว่าใครตกเอาที่ประจวบคีรีขันธ์บอกว่าหนึ่งเขตหนึ่งประชาธิปัตย์พ่าย
ครับ อืม ครับ
ให้กับ ภูมิใจไทยเขตสองประชาธิปัตย์ชนะเขตสามพลังประชารัฐชนะเขารู้แล้วแต่ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศยังไม่รู้
ครับ อ่า ครับ ยังรายงานยังไม่เข้ามา
อ่า
หรือกกตยังไม่ประกาศเป็นประเด็นหนึ่งแต่ที่เห็นเนี่ยครับวันนี้ก้าวไกลสร้างปรากฏการณ์ในการเปลี่ยนประเทศอยู่เหมือนกัน
ครับบอกว่าพฤติกรรมการโหวตและก็ก้าวไกลมาแรงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในกทมถึงตอนนี้มีแนวโน้มจะกวาดทั้งหมดเลยซ้ำไปนะอาจจะแบ่งให้เพื่อไทยไอ้เพื่อไทยให้ทั้งสองสาม
อืม
อ่า
เขตและเขตหนึ่งต่างๆของทุกจังหวัด
เนี่ย ครับ
ภูเก็ต อะไรทำนองนี้ฮะ
อ่า
ก้าวไกลกินเรียบ
อืม
พฤติกรรมแบบนี้ก็บอกว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งสำคัญ
ครับ สิ่งประโยคนี้แหละครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุง
โอ้นี่มันชัดเจนมากนะ
นี่ลุงเขาก็พูดอยู่แล้วคุณไม่ต้องถามลุง
ครับ ครับ
ลุงพูดชัดเจน <laughs> ก็แล้วแต่คนไทยว่าจะเอายังไง
ซึ่ง คนไทยใช้เจ้าของประเทศคือคนไทย
ครับ
ออกมาโหวตและสร้างปรากฏการณ์แบบนี้แล้วอย่างที่เราบอกว่าจบแล้วลุง
ใช่
อืมอืม
ครับ
จบแล้วลุงแล้วลุงจะทำยังไงวางมือไหม
นะ
อ๋อถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าพ่ายอย่างนี้นี่ลอยอีกตัวนะ
ครับ
ตกลงลุงปหนึ่งกับลุงปสองลุงปสามเนี่ยใครชนะกัน
ครับ
ถ้าปลุงปหนึ่งชนะลุงปสามจะเอายังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวก็ว่า
กลับบ้านลุง
เดี๋ยวก็มามองว่าสองลุงไปไปดูไปดูเมืองหลวงเมื่อกี้ไปดูกราฟิกล่าสุดของกกตดูที่ว่าเมืองหลวงในกทมเนี่ย
กลับบ้านน้อง กลับบ้านทั้งสองลุงอ่ะ อืม
สามสิบสามเขตพี่ช้างพี่โอดูนะ
ยึดไปสามสิบเลยเหรอ
ยัง ยังไม่นับห้าเขตอ่ะ
ฮะ
ก้าวไกลที่นับแล้วก้าวไกลยึดหมดนะ
ยึดหมดแล้ว
ยึดหมดแล้วนะฮะแล้วก็อีกห้าเขต
อันนั้นนำนำริ้วเลยนะคะแนนนำริ้วด้วยนะ
นำ อ่านำเอาเรียกว่านำแล้วกัน
อ่า
นำแบบนำเลี้ยวเลย
คือน่าจะไล่ตามทันยากแล้วนะ
เออ
ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เพื่อไทยก็งงฮะ นอกจากเพื่อไทยงงผมว่าคนแดนไกลก็งงเหมือนกัน
ทุกคนคิดไม่ถึงปรากฏการณ์
ครับ
ครับ
ของส้มจะยึดเมืองหลวงได้หมดนะครับหรือทิ้งไว้คนอื่นแค่หนึ่งถึงสองที่
อืม
ครับ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษครับ
ครับ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนภาพอยู่เรื่องหนึ่งครับ
ฮะ
สะท้อนภาพว่าคนเมืองทั้งหมด มีอารมณ์ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงไปในแบบไหน
ก็ตอนนี้นะไม่ใช่แค่เมืองหลวงคือกรุงเทพอย่างเดียว
อืม
ครับ
เมืองหลวงของเพื่อไทยเชียงใหม่แตกไหม
แตก
แตก
อุดรเนี่ยเขตหนึ่งเอหนึ่ง
อุดรเมืองหลวงเสื้อแดง
อุดรเนี่ยเขตสผู้สมัครเพื่อไทยประกาศยอมแพ้แล้ว
ครับ เขตหนึ่งนะ
เขตหนึ่งประกาศยอม
ครับ
พี่วี
แพ้แล้ว
เราพูดเรื่องอุดรธานีเขตหนึ่งมาก่อนหน้านี้บอกว่าบางคนที่เป็นตัวเต็งเก่งหนึ่งในเขตนั้นน่ะถึงกับเป็นได้เสือเพ่นย้ายเขตไปเขตอื่นเพราะไม่ต้องการลงเขตหนึ่ง
เหมือน ส่วนเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่เขตเดียวนะเหมือนจะเสีย สองถึงสาม เขต
ใช่
นะฮะ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งดูอีกเขตหนึ่งดูอีกพื้นที่หนึ่ง
ที่ออกมา ครับ
เอาที่ไหนฮะ
สมุทรปราการครับ
โอ้สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
เห็นไหมครับ
สมุทรปราการเหรอ
มาอย่างเยอะเลย
สมุทรปราการมากันเยอะมากครับ
เขาบอกว่า first vote เนี่ย
อืม
ห้าล้านเสียงเนี่ยฮะเอ่อหกปีหกสอง หกล้าน
ล้านห้า
ปีหกหก สี่ล้านสิบ
สี่ล้าน
พี่ช้าง
ล้าน
พี่ช้างพอเลือกปีหกหกเนี่ยต้องบอกว่าต้องรวมไอ้ second vote นะคนโหวตครั้งที่สอง
ใช่ อ่า
อ่า
กับคนโหวตครั้งแรก
ก็สิบล้านเสียง
สิบล้านเสียงเห็นไหม
ก็สิบล้านเสียง สิบล้านเสียงถ้าเขามาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเขาโหวตให้ก้าวไกลเท่าไหร่
นี่พี่วี
โอ้ตอนนี้ใกล้เคียงอะผมว่าเก้าถ้าถ้ามันสูสีเนี่ย
พี่วี พี่วีดูตอนนี้นะถ้าดูจากตัวเลขของกกต
ครับ
เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือโหวตที่พรรคก้าวไกลเนี่ย
ฮะ
มันทะลุไป สิบเจ็ด สิบแปด ล้านเสียงนั่นดูดูสิ
พี่โอพี่โอเมื่อกี้พี่โอพูดถึงสมุทรปราการขอกราฟิกสมุทรปราการมาหน่อยผมว่าน่า
อ่า
ครับ
สนใจก่อนอันนี้ก็ว่าพลังประชารัฐ กับเพื่อไทยใช่ไหม
ครองบ้านใหญ่
ครองบ้านใหญ่
ครองบ้านใหญ่น่าน่าจะแบบแบบ
น่าจะพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
อ่าลม
อ่า
นะที่ยึดอยู่ที่
อ่าพวกนี้นะ
ยึดอยู่แต่ถึงตอนนี้
สมุทรปราการเนี่ยนะครับ
นี่ดู
ดูสิ
นี่ดู
คุณ
แตก
นี่ดู
ดูดิ
พ่าย
นี่ดู
แตกพ่ายยับเยิน
นี่ดู
แทบทุกเขตนะ
ครับ
เว้นไว้สักเขตสองเขตอะที่
เขตไหน
ยังสูสีอยู่เขตเจ็ดเขตอะไรสักเขตนึงนี่แหละ
และสูสีกับใคร
เจ็ดต่อหนึ่งเหรอฮะในแปดเขต
นั่นแหละเพื่อไทยที่เข้าไปแทรกอยู่สักเขตนึง
ก็มันไม่ใช่พรรคสองลุงอีกต่อไป
รวมไทยสร้างชาตินะนั่นหนึ่งแล้วก็
นั่นน่ะ
อ่า
ก้าวไกลเจ็ดนะ
อ่า
ครับ
จากแปดเขตนะ
นั่นน่ะที่
อืม
น่าจะโผล่อยู่สักคนสองคนน่ะ
ครับซึ่งก็ไม่
ที่เหลือเกลี้ยงเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะถ้าเราจะพาดหัวว่าแบบนี้
มันเป็น
ครับ
อนุรักษ์นิยมแพ้ราบคาบ
แพ้ราบคาบจริงๆ
ทุกคือคือ เพื่อไทยงง
ครับ
ก้าวไกลโอเคแต่อนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาไม่ไม่งงฮะเขาแพ้ราบคาบ
ไม่ แพ้ราบคาบ
มันมันบอกเราเรื่องเดียว
ครับ
จากปรากฏการณ์แบบนี้ในแนวคิดที่บอกว่านี่คือคิดแบบนี้กับคิดแบบใหม่คนไปทางนี้หมดแล้ว
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ของคนในประเทศตอบโจทย์จากการเลือกตั้งเป็นเช่นนั้น
แต่ที่อยากให้พี่โอพี่ช้างมองและวิเคราะห์ก็คือ พลังประชารัฐกับภูมิใจไทย
ครับ
ไม่ได้เสียหายมากนะแสดงว่า sniper เนี่ย
ไม่ได้เสียหายมาก
อ่า
วิธีวิธีเลือกตั้งแบบ sniper เนี่ย
ครับ
เจาะรายเขตนะ
เออ นะ
แม้ว่าเพื่อไทยตั้งภูมิใจไทยตั้งเป้าแปดสิบ
ครับ
หรือร้อย
อืม
ร้อยยี่สิบ
ครับ
ก็ไม่ได้เสียหายมากเพราะตอนนี้นำอยู่หกสิบสามเขต
ครับ หกสิบสามถือว่าโอเคนะและก็ของพลังประชารัฐลุงป้อมเนี่ย
ครับ ตอนนี้นำอยู่สามสิบแปดเขต
สามสิบแปดเนี่ยถ้าถามก่อนอันนี้เขาว่าเซอร์ไพรส์โอกาสที่บอกรวมไทยสร้างชาติลุงตู่จะชนะลุงป้อมเนี่ยมาถึงตอนนี้ผมว่าลุงป้อมมีโอกาสนำ
อืมลุงป้อมมีโอกาสนำ
นี่
ใช่ไหม
มันบอกเรา
ครับ
ในกรณีนี้
ว่า
ท่ามกลางภาวะปกติเนี่ย นะกระสุนจะชนะกระแส
ครับ
แต่กรณีที่สองพรรคเนี่ยมันบอกเราเรื่องหนึ่ง
ครับ
กระสุนสามารถสู้กระแสได้เพราะกระแสมันแรงมากมันทำให้ตัวอื่นพ่ายไปหมดเลย
ก็ แต่เฉพาะกทมกับเขตหนึ่งต่างๆ
อ่า
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกระแสนะกระแสเลย
อันนี้กระแสเลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกระสุนนะเพราะปรากฏการณ์กทมจะบอกเลยว่ากระแสเป็นตัวชี้นำ
ใช่ครับ
และเนี่ยดูสิพกทมดูนี้ครับ
อ่ะ
ขนาดแปดหน่วยเลือกตั้งในเขตทหารเนี่ยฮะ
ครับเขตดุสิต
ก้าวไกลนำหมดเลยหลายที่เลยหลายเขตเลยนี่
อ่ะ พี่โอพี่วี
นี่
ทหารที่เป็นทหารหนุ่มๆทหารเกณฑ์เนี่ย
นี่ นี่
นี่
มีความคิดแบบหนุ่มไหม
ผมคิดแบบหนุ่มเลย
นี่ พี่วีปรากฏการณ์ว่าด้วยเรื่องทหารกับการเมืองอ่ะเป็นปรากฏการณ์ที่
ทำไม
อืม
น่าสนใจมาก
ครับ
ทหารที่มีอำนาจข้างบนกับทหารที่ไปลงเลือกตั้งมันเป็นปรากฏการณ์แบบนี้ยกตัวอย่างเขตนครชัยศรีดุสิตนี่แหละ
ครับ
ครับ
สมัยคุณสมัครสุนทรเวชลงสมัครรับเลือกตั้งชนะเขตนี้มาตลอดเวลาเลย
ถูกต้อง
เออ
ทั้งทั้งที่เป็นเขตทหาร
แล้วมาแพ้ตอนไหน
แสดงว่าทหารไม่เอาทหารครับ
อ๋อทหารไม่เอาทหารเหรอ
ใช่มันเป็นปรากฏการณ์
เปล่าตอนนั้นเนี่ยพี่โอคุณสมัครเนี่ยเป็นตัวแทนอนุรักษ์นิยม
ปกติ อืม
ครับ
ทหารเลยเลือกแต่ที่บอกว่าทหารยุคนี้เปลี่ยนไปไม่สามารถสั่งตบเท้าได้
ครับ อืม
เพราะท่านผบทบก็บอกว่า
ปล่อยฟรี
ไม่เกี่ยวการเมือง
ใช่ไหม
ไม่ยุ่ง
แสดงแสดงไม่ยุ่งจริงๆนะ
เออ
ไม่ยุ่งจริงๆ
ใช่
ใช่ไหม
และเหมือนกับเราดูในสังคมนะฮะเดี๋ยวนี้พ่อแม่สั่งลูกได้ไหม
นี่
มีแต่ลูกสั่งพ่อแม่
ไม่ได้ นี่ดูนะผมให้ดูคุณดูพี่วีอุตส่าห์ไปทำมันมีที่ไหนบ้างไอ้แปดแปดหน่วยเลือก
ครับ
พี่โอเอาดูดิ
ตั้งครับ มพันสี่
เออเป็นไงมอบัญชี
อืม
พลหนึ่งรอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มพันหนึ่ง
เออ
มหนึ่งพันสามกองพลปตออยู่ที่บางซื่อแต่แถวนั้นอ่ะ
เออ เนี่ย
กองพันทหารสื่อสารอยู่ตรงข้างๆไอ้นั่นอ่ะข้างๆริมคลองไอ้ข้างๆตรงข้ามกับไอ้สภาน่ะ
อ่า
หมดเลยเหรอเนี่ย
นี่กรมสรรพาวุธก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ
ครับ
คุณเห็นภาพไหม
ถนนพระรามหก
โอ้โห
เรียบวุฒเลย
ครับก็ทุกหน่วยอย่างที่ผมบอกว่ากองกำลังหลักเนี่ยเป็นวัยรุ่น
ครับ
คนอายุที่แบบว่า ฐานเกณฑ์นะนะ
อ่าฮะ
ถามว่าฐานเกณฑ์เขาก็ไม่อยากมาเกณฑ์หรอกแต่รู้สึกว่าที่สมัครใจเนี่ยเพราะได้
อ่า
เป็นยังไง
รับสิทธิ์ในการลดหย่อน
ครับ
ถึงสมัคร
กรณีนี้บอกเราได้เรื่องหนึ่งนโยบายที่ก้าวไกลนำเสนอ
ครับ
โดนใจคนส่วนใหญ่ที่เป็น voter
ครับ
อัปเดตล่าสุดตอนนี้ไปดูในแผนที่ของกทม
ครับ
มีเพื่อไทยแบบมาโผล่นิดเดียวเองเขตเดียวคือเขตสามเองนะ
อ่า อ่า
เขตสามเหรอ
เขตสาม
เขตสามเพื่อไทยแทรกเหรอ
เขตสามกทม เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยนำอยู่เนี่ยมีมีนี่นี่นี่ดูติติ่งแดงๆไงนะเอาขอเต็มมาเลยนี่ไง
โอ้โห
อ่า
เห็นยัง
เหรอ
ที่นับแล้วนะที่นับแล้วไอ้นั่น
ที่นำนะ
ที่นำนะ
แต่คิดว่ายังนำไม่ขาด
ใช่ไหม
อ่า
เออนั่นแหละดิ
อ๋อนั่นระหว่าง เขตสามนั่นมันเป็นไอ้ไอ้รวมไทยสร้างชาติลุงตู่มั้ง
ครับ
เหรอ
อ่าอ่าอ่านั่นเขตสามเนี่ยน่าจะรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
นะไล่บี้กันอยู่แต่ว่าคะแนนค่อนข้างห่างนะ
ครับ
นี่คือล่าสุดที่เป็นพื้นที่ในกทม
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเป็นข้อสังเกตในการเลือกตั้งรอบนี้มันบอกเราหลายอย่างครับ
อันแรกเลย อาจจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของสองขั้วก็คือขั้วสามปอกับขั้วของ คุณทักษิณ
ไม่ใช่ The Last War ครับ
ครับ
จากการเลือกตั้งรอบนี้บอกเราเรื่องเดียวครับ
ว่า
ปอประยุทธ์พ่ายศึกลาบคาบครับ
และต้องบอกว่า
อ่า
จบแล้วไง
ตอนนี้ถ้าดูผลคร่าวๆตอนนี้ที่ก้าวไกลนำขาดเนี่ยต้องบอกว่าคนเนี่ยมองข้ามขั้วอนุรักษ์นิยม
ครับ
อืม
ไม่เอาไม่อะไรไม่เอาขั้วอนุรักษ์นิยมและไม่กลัวผีทักษิณ
ครับ อ่า
ก้าวข้ามทั้งสองฝั่ง
จบแล้ว จบแล้วจบแล้วทั้งสองขั้ว
ถูกถูกอันนี้ถูกบอกได้เรื่องเดียว
ครับ
ไม่แน่เหมือนกันคนอาจจะเอาก้าวที่ที่สะท้อนออกไปจากการโหวตก้าวไกลเนี่ยเอาก้าวไกลเข้าไปขวางทักษิณซะด้วยซ้ำไป
คือถ้าครั้งนี้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะ
อ่า
ครั้งต่อไปลำบากที่สุดแล้ว
ครับ
ครั้งนี้
นี่
โอกาสมีมากที่สุดแต่ว่าถ้าไม่ได้อีกนี้จบเลยฮะ
เดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์ว่าด้วยเรื่องขั้วจัดตั้งรัฐบาลแต่ครั้งนี้เราบอกเรื่องหนึ่งนะครับปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบการเลือกตั้งหลายๆครามา
ครับ
ครับ
ที่เงินตราที่มีการซื้อเสียงกันสูงลิ่วที่สุดครับ สูงลิ่วขนาด สามพันห้าร้อย สี่พัน บาทในบางพื้นที่มีถึงเลย
ตอนนี้สูง สูงสุดที่เราได้ยินก่อนคืนหมาหอนเนี่ยสี่พันแต่รู้ไหม
ครับ สี่พันไง สี่พัน
ตอนเช้าวันนี้ มีการอัดอีกรอบ
แต่ไม่ไม่แจ้งกกต
อ่า
คุณสมชาย
ตอนนี้ แล้วแบบว่าตอนนี้ นอกจากไอ้แบงค์เนี่ยแลกไม่ทันเนี่ยนะเขาโอนเงินผ่านนี่เลย
ผ่านแอป
โอนโอน
เพราะฉะนั้น
โอนผ่านแล้วไปยืมกันใหม่ครับเอาเอาเอาเงินที่ยืมไปใช้
มีการซื้อเสียงกันครั้งโหฬารค่าเฉลี่ย
อ่า
สองพัน บาทต่อหัวแต่
ครับ
บางพื้นที่หรือว่าหลายพื้นที่เนี่ยสามพันห้าร้อย
อืม
ถึง สี่พัน ต่อหัว
ยืนพื้น
สูงแล้วนะ
อืม
กระแสใช้เสียงตั้งนี่คึกคักผมว่าครั้งนี้
คือครับ
สูงลิ่วครับ
จะ
เราเคยสูงสุดคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนว่าบ้านใหญ่หลายที่หลายจังหวัดเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้ว
พ่ายกระแส
พ่ายกระแสครับแต่หลายพื้นที่ก็น่าสนใจว่าบ้านใหญ่ยังแข็งแกร่ง
พ่ายกระแสพ่ายกระแสนะ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
และที่สำคัญคือจับตาให้ดูให้ดีนะครับสสเก่าเนี่ยมีโอกาสสอบตกเยอะในครั้งนี้
ใช่
ครับก็สถิตินะเมื่อก่อนเนี่ย
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ปีหกสองเนี่ย
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
มาดูปีหกหกนะฮะเดี๋ยวผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็นทางการจะรู้ว่าสูงกว่าปีหกสองหรือต่ำกว่าปีหกสอง
นี่คือสะท้อนพฤติกรรมการโหวตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บอกโหวตไล่ลุงและเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนที่อยากเปลี่ยนของผู้โหวตเตอร์เนี่ยจำนวนมาก